สวัสดีครับ ลุงป้าน้าอา พ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับ ที่ได้กดติดตามผมแล้วก็ได้ชมคลิปผมมาตลอดมานะครับ แล้วท่านใดที่ได้เจอคลิปผม ได้เข้ามาดูคลิปผมถ้าชอบ คลิปผมก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้แจ้งเตือนคลิปต่อๆไปนะครับตอนนี้ผม จะถางตรงนี้ครับ นะ ผมจะถางตรงนี้ครับ คือปกติเพราะว่า ผมจะทำตรงนี้ถางตรงนี้ออกเพราะว่า ผมจะทำห้องนะครับ ทำห้องออกมายืดออกมาประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เนี่ยเสาอยู่ประมาณนี้นะครับเสา ผมจะทำห้องยืดออกมานะครับ ยืดออกมา เพื่อจะได้เปิดหน้าต่างตรงนี้นะครับแล้วก็จะได้เห็นสระเห็นกระท่อม เห็นกระท่อมโต๊ะชุดอะไรแล้วก็ภูเขาน้ำตกนะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ทำ ยืดออกมานี้ผมก็ จะเทคานมาเสาอยู่ประมาณนี้ครับเสานะเสาอยู่ประมาณนี้นะครับเนี่ยนะ ว่าผมจะทำห้องนอนตรงนี้ครับทำห้องนอนคือข้างในคือจะให้มันโล่งๆนะครับบ้านผมก็ยังไม่ได้ใส่หน้าต่างเลยครับผมยังไม่ได้ ทำอะไรสำเร็จอะไรเพราะว่าผมก็ ยังไม่มีทุนนะครับ พูดตรงๆเนาะคือว่า สิ่งที่ผมทำมานี่ก็หมดเยอะไปแล้วนะครับผมก็ยังไม่มีทุนที่จะทำ บ้านที่ให้มันสวยงามสมบูรณ์แบบนะครับกระเบื้องข้างในก็ยังไม่ได้ปูนะครับสีก็ยังไม่ได้ทานะครับ ผมก็เพิ่งปลูกบ้านได้แค่ 2-3 ปีเนาะ 2-3 ปีกว่าๆนะครับ ตอนนี้ผมก็ จะได้ถางตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมจะรื้อออกหมดเลยนะครับให้มันโล่งๆแล้วผมจะได้ทำยืดออกมาได้ทำห้องนอนผมนะครับ คลุมผ้าก่อนเพราะว่ามันเป็นขี้ฝุ่นนะครับตรงนี้ ขี้ฝุ่นอยู่แล้วมัน วันนี้ผมก็ได้นอนกลางวันพักผ่อนนะครับ เพราะว่าผมก็เมื่อยทำงานเยอะเนาะ ผมนอนตั้งแต่ผมกินข้าวเสร็จผมก็นอนพักผ่อนเพิ่งตื่นได้มาช่วงบ่ายสองกว่าๆก็ เมื่อยแบบเมื่อยเพลียนะครับ ผมก็ได้นอนพักผ่อนอยู่ในบ้านผมเนี่ยนะครับ ปกติผมไม่ค่อยได้นอนกลางวันนะครับ ปกตินะ เพราะว่าผมไม่ค่อยชอบนอนกลางวันอยู่แล้วนะครับ รกมากเลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดูนิดหนึ่งนะครับ นะครับ ผมเอาออกหมดแล้วนะครับ ผมจะปรับที่ดินตรงนี้ให้มันเท่าๆกัน แล้วผมก็จะ เอาสว่านเจาะวางเหล็ก แล้วก็เทคาน เนี่ยเสามันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ เสาอยู่ประมาณนี้นะครับ เสาอ่ะ คือเสามีอยู่2ต้นเท่านั้นแหละครับ ยื่นออกมา2ต้นครับ แล้วก็เทคานรอบเลย นะแต่ผมก็ยังไม่ ได้ระบุว่าทำวันไหนครับ เพราะว่า ผมทำตรงนั้นที่ร่องน้ำให้พ่อ ยังไม่เสร็จเลยนะครับ อย่างผมทำคนเดียวเนาะมันก็ต้องใช้เวลาไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมอ่ะผมเป็นคนที่ใจสู้อยู่แล้วเมื่อยก็พัก ผมก็ไม่ได้ไปรับจ้างใคร ผมก็ ทำงานของตัวเองเนาะ แม้แต่ท่อไอ้อันนี้ก็เขาอ่ะ ผมก็ยังทำไม่เสร็จเลย ทำอ่างข้างบนเนี่ยเป็นอ่างน้ำให้มันไหลลงไปนะครับ แล้วก็รอบข้างนี้ก็จะปลูกพวก ต้นไม้นะครับเป็นประดับให้มันดูสวยงาม ก็ ในวันไหนผมยังไม่รู้เหมือนกันผมก็ทำไปเรื่อยๆขอบสระผมก็ยังไม่ทำเลยยังไม่ทำไม่เสร็จเลยนะครับ วิ่งไปทำอยู่ทางบ้านแม่ก่อน ผมก็มาทำกับข้าวไหนก็ทำกับข้าวให้แม่กินแล้วก็ ทำงานของตัวเองบ้างทำงานของพ่อแม่บ้างอะไรเงี้ยเนาะช่วย คือทุกอย่างคืออยู่กับผมหมดเลยครับงานการอะไร พ่อแม่ผมก็แก่มากแล้วครับ ผมก็ตัวคนเดียวผมไม่มีใครนะครับ ปลาก็ เยอะมากแล้วครับตอนนี้เยอะมากแล้วครับ หอยเชอรี่ครับหอยเชอรี่นะหอยเชอรี่ ที่ผ่านมายังตัวเล็กๆเดี๋ยวนี้ตัวใหญ่มากเลยนะครับตัวใหญ่มากเลย ท่านผู้ชมดูได้นะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเนาะจะได้เห็น อันนี้นะครับเห็นไหม ดูได้แล้วครับ ตัวดำๆนะครับ ที่ผ่านมาเล็กนิดเดียวนะครับ เนี่ยยังไม่ถึงเดือนเลย ตัวใหญ่แล้วนะครับเนี่ยหอยนะครับหอยเชอรี่นะครับเนี่ย เต็มสระเลยนะครับ ถ้าปีหนึ่งก็ รับรองล้นเลยแหละเยอะมากหอยพวกหอยเชอรี่มันวางไข่เยอะ พวกปูนาปูอะไรผมก็เลี้ยงหมดนะครับ อัน เดี๋ยวผมขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว มีคลิป ไหนที่ว่าตอนที่ผมจะทำงานแล้วก็ผมก็จะทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ ดูอีกต่อไปนะครับ ผมขอขอบคุณทุกๆท่านที่พ่อแม่พี่น้องและลุงป้าน้าอา ที่ได้กดติดตามผม แล้วก็กดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่ง ให้ผมด้วยนะครับ ท่านใดที่มาเจอคลิปผมชอบคลิปผมก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้ผมหน่อยนะครับ ครับ